นั่นคือสิ่งที่เราทราบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาก็ดูดีวันดีคืนนะครับหลังจากที่คามาลาแฮร์ริสขึ้นมาเป็นผู้แทนของพรรค
ครับ
น่าจะได้เป็นผู้แทนของพรรคในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเพราะว่ามองที่ผ่านมาตอนหลังเนี่ยทุกเกือบจะผู้ใหญ่ทุกคนในพรรคเดโมแครตเนี่ยก็ในที่สุดแล้วก็ประกาศ endorse หรือประกาศสนับสนุนคามาลาแฮร์ริสแล้วนะครับทำรวดเร็วมากภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
ครับ
รวบหัวรวบหางคุมเสียงได้หมดเลยไม่มีใครออกมาท้าชิงอะไรเลยนะครับ
ไม่มีใครโตเลย ครับ
คามาลาแฮร์ริสก็เลยสามารถที่จะมาเริ่มออกไปหาเสียงได้แล้วทั้งทั้งที่จริงๆแล้วยังไม่ได้มีการ
อืม
endorse อย่างเป็นทางการ หรือกึ่งทางการนะครับซึ่งการจะ endorse เป็นทางการหรือการจะให้คามาลาแฮร์ริสแต่งตั้งเป็นผู้แทน
ครับ
อย่างเป็นทางการจริงๆก็คือต้องมีการประชุมของพรรคเดโมแครตเรียกว่า convention ตอนเดือนเดือนสิง
น่า
เดือนหน้าเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
แต่แต่ว่าตอนเนี้ยลักษณะคือถึงยังไม่ถึงเดือนหน้าแต่เหมือนว่าเธอเป็นตัวแทนไปแล้วยังไงก็ไม่รู้นะคะอาจารย์เพราะไม่เกิดไม่ได้มีการพูดถึงชื่ออื่นเลยอ่ะแล้ว
ใช่
ใช่
มีการจับแต่ แต่ตัวเธอกับทรัมป์เท่านั้นนะ
ใช่ครับซึ่งซึ่งก็เป็น ดูท่าทางเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เริ่มโพลต่างๆเนี่ยของพรรคเดโมแครตเนี่ยก็เริ่มกระเตื้องขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับยืนยันว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังคิดว่าทรัมป์เนี่ยจะชนะนะครับผมก็เป็นเสียงส่วนน้อยที่ผมคิดว่าทรัมป์ไม่ชนะ ผมค่อนข้าง
อืม
ผมจะขอมองต่างมุมอีกเหมือนกันว่าทรัมป์ไม่ชนะ นะครับคราวนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือตัวเลขการบริจาคสนับสนุนพรรคการเมืองสนับสนุนคามาลาแฮร์ริสกับสนับสนุนทรัมป์
ครับ
ก็ต้องบอกว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยตอนนี้โมเมนตัมมามากเลยนะครับทาง Financial Times เขารายงานว่า ในสัปดาห์แรก
ครับ
ที่คามาลาแฮร์ริส ดูจะเป็นผู้แทนของพรรคเดโมแครตมาแทนโจไบเดนเนี่ย มีคนบริจาคเงินเพิ่มเข้าไปในแค่สัปดาห์เดียวเนี่ย สองร้อยล้านเหรียญสหรัฐ
อื้อฮือครับ
นะครับ หนึ่งสัปดาห์สองแล้วก็ตัวเลขที่เขายกมาว่ามันสำคัญมากให้เห็นโมเมนตัมเห็นความกระตือรือร้นของฝ่ายเดโมแครตก็คือว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไอ้สองร้อยล้านเหรียญเนี่ย เป็นสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของคนที่บริจาคครั้งแรกไม่เคยบริจาคมาก่อน
โอ้
นะครับอันนี้ถามตัวเลขนี้เยอะไหมก็ต้องบอกว่าเทียบกับตอนที่ทรัมป์
ครับ
เรียรายเนี่ยได้เงินเดือนมิถุนาอันนี้เขานี่มันคือเดือน ของของทรัมป์อะไรมันยังไม่มีเต็มเดือนใช่ไหมครับ ของ
ครับ
เต็มเดือนมิถุนาเนี่ยได้มาหนึ่งร้อยก็หกล้านเหรียญนึกนึกภาพนะครับให้เห็นตัวเลขเปรียบ
ค่ะ
ไบเดนในเดือนมิถุนาเนี่ยได้มาหกสิบสี่ล้านเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ดูแล้วดูท่าทางเนี่ยดูเหมือนกับว่าเอ่อเอ่อคามาล่าเนี่ยถือว่าได้เอ่อได้มีโมเมนตัมจริงๆเงินไหลเข้ามาเยอะมากเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ นะครับโจไบเดน raise เงินได้เจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านเหรียญ
ครับ
นะครับ โทษโทษสามร้อยสามสิบสองล้านเหรียญไตรมาส
ครับ
ทั้งปีครึ่งปีแรกนี่ได้เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านเหรียญก็คือโจไบเดนเนี่ยในช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะ
อืม
เงินเข้าพรรคประมาณ เดือนละประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านเหรียญ
อืม
ได้แฮร์ริสสัปดาห์เดียวสัปดาห์เดียวได้สองล้าน
อืม
นะเป็นเปรียบตัวเลขให้ดูจะได้จะได้เห็นภาพแต่มันก็สะท้อนอย่างหนึ่งว่าโอ้โหที่อเมริกาเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ใช้เงินกระจายเลยนะครับเพราะคุณ
อืม
มาคำนวณเร็วๆเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าดูอย่างเงี้ยพรรคเดโมแครตคงใช้เงินปีนี้ที่จะมาแคมเปญเรื่องของประธานาธิบดีเนี่ยเกินพันล้านเหรียญแน่นอนจริงไหมครับเพราะเงินของโจไบเดนที่ได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านเหรียญนั่นนะน่าจะต้องเทให้แคมาลาแฮร์ริสหมดเลย
อืม
คะแนนนิยมก็เลยโพลออกมาเต็มไปหมดเลยฮะ สูสีกันมาก ตอนนี้ดูเหมือนอาจจะมีคะแนนตีตื้นมาจากแฮร์ริสค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ครับ คราวนี้
อืม
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรื่องของนโยบายแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวคนเรื่องพยายามไปแกะดูว่านโยบายของแต่ละคนได้มีความแตกต่างกันยังไงซึ่งซึ่งนโยบายของทรัมป์ก่อนนะครับนโยบายหลักๆของทรัมป์จะเป็นนโยบายที่
ครับ ครับ
ที่ผมคิดว่ามันฟังดูมันไม่ค่อยจะเข้าท่าเลยนะครับ
อืม เปรียบมวยได้ไหมอาจารย์ใช้เป็นคำนี้ได้ไหมฮะ ถือว่ามวยคู่นี้ อ่า สูสีไหมฮะทั้งๆที่อีกคนนึงยังไม่มีประสบการณ์
ถูกคู่ไหม
อีกคนนึงเนี่ยเป็นมวยที่เป็นแชมป์อดีตแชมป์มาก่อนนะอาจารย์
จริง จริงๆคามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบเนี่ยก็เป็นนักกฎหมาย
ครับ
เป็นอัยการ
อืม
อัยการ
ของมลรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็น senator ด้วยเป็นวุฒิสมาชิกด้วย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่า มีความช่ำชองไม่น้อยเมื่อเมื่อเทียบแล้วนะครับ
อืม ครับ
ตอนเป็นรองประธานาธิบดีก็ได้เห็นอะไรเยอะแยะนึกออกไหมครับก็เพราะได้อยู่ในตำแหน่งใกล้ชิดกับประธานาธิบดีอย่างอย่างที่ว่า แต่คราวนี้คามาลาแฮร์ริสเองเนี่ยเขาคงจะต้องทำ ประมาณสองอย่างหลักๆใช่ไหมครับหนึ่งก็คือเอานโยบายเดิมของโจไบเดนที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วดีเนี่ยเอามาเป่าประกาศโฆษณาให้ให้ประชาชนรับรู้ว่าได้มีพัฒนาการ ที่ดีภายใต้โจไบเดนแล้วตัวเขาเองเขาก็ต้องมีการนำเสนอนโยบายบางอย่างที่เป็นนโยบายของเขาเองบ้าง ยกภาพอย่างนี้แต่ว่าถ้ากลับมาดูในเรื่องของสนามเลือกตั้งจริงๆของอเมริกาอย่างที่เล่าให้ฟังมาก่อนหน้านะครับ
ครับ
คนอเมริกาจริงๆเขาสนใจอยู่สี่เรื่องเท่านั้นเอง สี่เรื่องนั่นเองนะครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของเอ่อเรื่องของ border security หรือว่าการที่มีคนลักลอบเข้ามาในประเทศเยอะมากนะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของเอ่อ abortion นะครับ การทำแท้ง กับเรื่องที่สี่เนี่ยก็คือเรื่องของการประกันสุขภาพ หลักๆมีสี่เรื่องเท่านั้นเองที่อเมริกา
อืม ครับ
ค่ะ
เรื่องอื่นมีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องที่ประชาชนเขาให้ความสนใจจริงๆเนี่ยมีอยู่สี่เรื่อง ซึ่งประชาชนทั่วโลกทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็เกี่ยวข้องกับกับเรื่องของของ
ปากท้องตัว
เป็นอยู่ของเราเองนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ ของแพงก็รู้สึกมันก็ใกล้ตัว ถ้ามี
ครับ
คนต่างด้าวเข้ามาก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมาแย่งงานนะครับก็
อืม ครับ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทำแท้งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่การทำแท้งเนี่ยทางรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ยศาลศาลรัฐธรรมนูญเคยตีความไว้ว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงในการที่ในการที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับตัวเอง แต่ว่าการตัดสินใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าให้เป็นเรื่องที่แต่มละมลรัฐเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนตัดสินได้ว่าจะให้มีการทำแท้งโดยเสรีหรือไม่กลายเป็นว่าจำกัดสิทธิ์ของผู้หญิง
อืม อืม ครับ
แล้วก็เรื่องสุขภาพก็แน่นอนว่าประชากรที่สูงอายุประชากรที่ตอนนี้มีคนน้ำหนักเกินกว่าสองในสามของประชากรเป็นคนที่เป็นคนอ้วนน้ำมีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยเป็นเป็นโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนแล้วก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ต้องพึ่งพาเรื่องของสาธารณสุขนะครับแล้วเป็นเป็นต้นทุนที่แพงมาก
ครับ
ต้นทุนของการการมีชีวิตที่แพงมากเลยสำหรับสังสังคมผู้สูงอายุซึ่งคนน้ำหนักเกินนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเราไปเล่ากันวันหลังแต่ว่าหลักๆมีอยู่แค่นี้แหละอายุมากแล้วน้ำหนักเกินเนี่ยยังไงก็เรียบร้อยเรื่องของสุขภาพมันจะจะต้องใช้เงินเยอะนะครับ
อืม ครับ
สังเกตนิดนึงนะอาจารย์จากที่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยไปสหรัฐ เห็นจานอาหารเขาเนี่ยมันใหญ่ใหญ่อาจารย์พิซซ่านี่กินกันเป็นถาดอะแล้วแบบ
<chuckles>
บริโภคกันโอ้โหแล้วคนคนเห็นเห็นคนที่อ้วนแบบอ้วนโอเวอร์มากๆอ่ะมีอยู่ไม่น้อยเลยนะคะอืม
อืม
ก็อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณปรินาคือคุณปรินาไปที่โน่นเนี่ยเราผอมเลยอ่ะเราดูดีเลย
ใช่ ใช่เป็น
ครับ
เสื้อผ้านะคุณวรพงษ์แบบงงกับไซส์โอ้โหมันมีไซส์ขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
อืม
คือ
ครับ
คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นปัญหาใหญ่ของโลกนี้เลยนะครับตัวเลขอย่างที่เราทราบที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยตอนนี้จำนวนคนที่น้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยมีสัดส่วนน้อยมากแต่คนที่น้ำหนักตัวเกินกว่าเกณฑ์เนี่ยมีประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกแล้ว
ครับ อืม อืม
แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือสี่ สี่ สี่ข้อที่ผมว่านี่คราวนี้ในสี่ข้อเนี่ยทรัมป์เขาได้เปรียบอยู่สองข้อใช่ไหมครับคือเรื่องเงินเฟ้อที่สูงกับเรื่องของเอ่อเขา
ครับ อืม รอ
พูดว่าเนี่ยโจไบเดนปล่อยปละละเลยทำให้ มีคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามา ผิดกฎหมายและไม่ผิดกฎหมายเข้ามาอีกเยอะแยะเลย นะครับเขาเขาสร้างกระแสตรงนี้ได้ดี
ครับ อืม
แต่ว่าฉะนั้นคามาลาแฮร์ริสต้องพยายามตอบสองโจทย์อันนี้ให้ได้นะครับโจทย์เรื่อง immigration เนี่ยจะยากนิดหนึ่งแต่แนวโน้มก็คงมันก็คงจะมีการลดทอนลงไปเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งลดทอนมากเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวต้นทุนแรงงานจะสูงขึ้นแล้วเงินเฟ้ออเมริกาจะสูงขึ้นจริงเป็นเป็นดาบสองคม แต่ในเชิงกระแสการเมืองเนี่ยยังไงก็คงจะกดตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราจะเดี๋ยวเราจะเห็นว่า
อืม
ค่าจ้างของอเมริกามันจะไม่ค่อยลงโดยเฉพาะยิ่งคามาลาแฮร์ริสเองก็มีนโยบายที่เอียงไปทางซ้ายนิดหน่อย ซึ่งสนับสนุนให้มีการตั้งสหภาพแรงงานมากขึ้น
ครับ อืม
ตรงเนี้ยแนวโน้มยังไงเนี่ยค่าจ้างแรงงานเนี่ยคงจะสูงขึ้น
ครับ
อันที่อีกอันหนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้ออันเนี้ยทรัมป์เริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยนับวันจะได้เปรียบน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะเงินเฟ้อมีแต่แนวโน้มจะลงที่อเมริกา
อืม
ครับยิ่งถ้า Federal Reserve ไม่ลดดอกเบี้ย ในการประชุมวันพุธหน้าเนี่ยแล้วนโยบาย การเงินยังตึงอยู่มากต่อไปเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นผลเสียกับทรัมป์ด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อมันจะลงแรงไปกว่านี้อีกแล้วตอนหลังในเรื่องเงินเฟ้อจะกลายเป็นไม่ใช่เป็นปัญหา
ครับ
คนจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีเงินเฟ้อเยอะนี่ นะครับ
อืม
แล้วจะไปเข้าข้างคามาลาแฮร์ริสด้วยซ้ำ
อ๋อ
ครับ
เอ๊ะมันมี มันมีเรื่องของที่ทรัมป์ออกมาล่าสุด บอกว่าถ้าแฮร์ริสมาเป็นประธานาธิบดีโลกจะเข้าสู่สงครามครั้งที่สามเพราะเธอค่อนข้างที่จะซ้ายจัดอันนี้ อันนี้จะเป็นประเด็นไหมอาจารย์
ผมคิดว่าไม่คนอเมริกาถามพูดจริงๆนะครับคนอเมริกาเนี่ยนโยบายต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้ใกล้รู้สึกใกล้ตัวขนาดนั้น นะ
อ๋อครับ
ใกล้ตัวก็เฉพาะว่าจะให้ คนอเมริกันต้องไปรบในต่างประเทศหรือเปล่า
อืมครับ
ครับไม่มีประเด็นนั้นผมคิดว่าจะไกลตัวอ่ะอย่างพูดง่ายๆเลยอย่างประเทศไทยวันนี้คุณวรพงษ์เราคิดดูสิผมถามจริงๆวรพงษ์คุณอาจารย์แล้วตัวผมเองเนี่ย
ครับ อืม
เราสนใจนโยบายต่างประเทศของไทยเยอะขนาดไหนเมื่อเทียบกับความเป็นอยู่ของเรา
ท้อง อืม ก็จริงใช่
มันไม่ได้รู้สึกเยอะไงครับมันไม่รู้สึกเยอะ
ครับ
นะครับ
รบก็รบกันไป แต่ขอให้ปากท้อง
เราก็สนใจเรื่องใกล้ตัวก่อนนะนะดิจิตอลวอลเล็ตจะลงทะเบียนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เราโอเค อืม อ่า ก็จริง
ใช่ไหมอาจารย์
ซึ่ง
ใช่
อเมริกันก็คงเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมอาจารย์ ถ้างั้น
ที่อเมริกาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับถามว่ามันเป็นเรื่องที่บางคนสนใจไหมเรื่องที่คุณวรพงษ์ถามเนี่ยจริงๆคือประเด็นที่ทรัมป์พยายามจะตีว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยไม่ชอบคนยิว เข้าปาเลสไตน์นะครับเข้า
อืมครับ ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันก็ไม่จริงหรอกนะครับเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนหลังเนี่ย
อืม
ฐานอิสราเอลเนี่ยก็ทำเกินเลยไปจริงๆแล้วทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่กาซาเนี่ย ฆ่าตายกันเยอะแยะอย่างที่เราทราบใช่ไหมครับ
ครับ
ไอเนี่ยเขาก็เขาก็รับรู้กระแสตรงนี้แต่ทรัมป์เนี่ยจะเป็นพวกที่
<coughs>
pro ยิวแบบสุด สุดกู่เหมือนกัน
อืมครับ
เขาพยายามจะสร้างภาพตรงนี้นะครับทำให้ทำให้บอกเหมือนกับว่าเนี่ยว่าถ้าคามาลาแฮร์ริสมาก็จะไปให้ท้ายกับฝ่ายปาเลสไตน์ แล้วก็
อืมใช่
ให้ท้ายกับฝ่ายก่อการร้ายทำให้เกิดมีสงครามแต่ทรัมป์เขาก็โม้ว่าถ้าเขาเข้ามาถึงภาพก็จะทำให้สงครามยูเครนหยุดได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี้ย
ใช่ครับเขาพูดงั้น
ก็คือโม้เกินเกินความจริงแน่นอนนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันว่านโยบายต่างประเทศถึงเวลาจริงๆแล้วประชาชนไม่ได้ให้ความน้ำหนักมากฉะนั้นน้ำหนักที่ให้มีแค่สี่
ครับ อืม
สี่ข้อเท่านั้นเองอีกสองข้อที่ผมพูดถึงเนี่ย
ครับ
เป็นสองข้อที่ทางคามาลาแฮร์ริส ได้เปรียบพรรคเดโมแครตได้เปรียบอย่างมากคือเรื่องของการทำแท้ง ทำแท้งเนี่ย อันเนี้ยทรัมป์เองก็ยังถอยทรัมป์เองก็พยายามพูดแบบกล้อมกล้อมแกล้มแกล้มว่าเออ
อืม
เขาไม่ได้ไปสนับสนุนนะการห้ามการทำแท้งเขาบอกว่าให้แต่ละมลรัฐเป็นคนตัดสินคือทรัมป์เนี่ยถอยเลยเรื่องนี้ทรัมป์รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าผู้หญิงนี่ก็ครึ่งประเทศเนี่ยยังไงถ้าสมมติว่าไปไป push เรื่องนี้นะครับอย่างคนที่ดันผลักดันเรื่องนี้คือเจดีวานส์นะคือตัว
ลอง
มาเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ย
ครับ
คนนี้ก็แกเองก็ไอ้เจดีวานส์ก็ถอยก็บอกว่าเออแม้ว่าผมจะคิดว่าควรจะมีการห้ามทำแท้งเนี่ยคือเขาเรียกพวกเรียกว่าพวก pro life เนี่ยนะครับ แกก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่เป็นประธานาธิบดีคือทรัมป์ก็ต้องไปฝั่งทรัมป์คือคือทรัมป์ก็ถอย
อืม ครับ
แต่เรื่องนี้ยังไงก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ได้แล้วจะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงได้เริ่มตื่นตัวกันค่อนข้างมากที่อเมริกาอย่าลืมว่าถ้าสมมติว่าคามาลาแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีจะเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกนะ
ครับ ครับอืมใช่
นะครับดังนั้นกระแสตรงนี้มันมีค่อนข้างจะดีมากอีกอันนึงคือเรื่อง healthcare คือเรื่องของการประกันสุขภาพซึ่งของพรรคเดโมแครตเนี่ยยังไงยังไงก็ได้เปรียบทรัมป์อยู่แล้วเพราะทรัมป์บอกว่าจะไม่เอาโอบามาแคร์แต่ก็ไม่เคยบอกว่าแล้วจะทำยังไง
อืม ตอนนี้ยังเป็นโอบามาแคร์อยู่ใช่ไหมครับ ตอนปัจจุบัน
ก็ยังเป็นอยู่นะครับยังยังเป็นอยู่นะครับเอ่อแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรระบบอะไรที่ดีกว่านี้ของอเมริกา
อืม ครับ ครับ
นี่คือภาพรวมๆทั้งหมดแต่แต่ว่าในสาระสำคัญจริงๆของนโยบายเศรษฐกิจที่จะกระทบกับตลาดหุ้นกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยจะเป็นเรื่องบางอื่นที่ที่ประชาชนคนอเมริกันเนี่ยจะไม่ได้นึกถึงอย่างเช่นเรื่องที่ทรัมป์ต้องการจะเก็บภาษีศุลกากรอย่างที่ว่า
อืม ของจีนด้วย
คามาลาแฮร์ริสไม่ได้มีพูดเรื่องนี้ นะครับ
ครับ
แต่ที่หนักๆมากก็คือทรัมป์เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการที่จะต้องการให้ ลดค่าเงินดอลลาร์เพื่อทำให้อเมริกาไม่ขาดดุลการค้า
อืม
ครับ ซึ่งอันเนี้ย บอกจริงๆว่ามันมันค่อนข้างเอ่อค่อนข้างที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์มหภาคเลย ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมันไม่ใช่อย่างนั้นคือความเข้าใจเขามันผิดผิดไปหมดเลย
อืม อือฮึ ครับ
แต่ว่ามันสามารถจะทำให้เกิดการปั่นป่วนได้เพราะว่าถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องสามารถจะลดค่าเงินดอลลาร์ลงไปเยอะมาก มีการคาดการณ์ว่าถ้าอเมริกาจะให้ไม่ขาดดุลการค้าจะต้องทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบัน
โอ้โหครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันซึ่งจะทำแทบจะไม่ได้เพราะว่า ด้วยเหตุผลเยอะแยะมากนะครับวันหลังวันหลังก็อาจจะค่อยคุยกันเพราะว่าถ้านักเศรษฐศาสตร์จะต้องคงจะต้องปูพื้นเรื่องเรื่องเศรษฐกิจค่อนข้างมากแต่ว่า เอ่อ เอาเร็วๆอย่างนี้นะครับคุณวรพงศ์
ครับอืม
ลองภาพสมมติว่าเรามีเงินตราอยู่สองสกุล
ครับ
ดอลลาร์กับบาท นะครับ ดอลลาร์กับบาทมีสองสกุลนะ
ครับ
สองสกุลเนี่ยมีอัตราแลกเปลี่ยนกี่อัตราแลกเปลี่ยน มีหนึ่งอัตราแลกเปลี่ยนจริงไหม
อ่าเพราะมีคู่เดียวครับ
ถ้ามีสาม สกุลก็จะมีอัตราแลกเปลี่ยนสองอัตรา
อ่าใช่ครับ
ถ้ามีร้อยอัตราแลกมีร้อยสกุลก็จะมีเก้าสิบเก้าอัตราแลกเปลี่ยน
อืมครับ
พูดง่ายๆคือมันต้องมีไอ้เงินสกุลหนึ่งที่มันเป็นตัวยืนพื้นให้คนอื่นเขาเขาเขาคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเขาเทียบกับเงินสกุลอื่นอันนั้น
อืมฮะ
ก็คือถ้าจะมีมีจำนวน จำนวน เงินสกุลเท่ากับ n ก็จะมีอัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับ n ลบหนึ่ง ครับง่าย
อืม
กันโอเค
ครับ
มันมีเงินอันนึงที่เป็นตัวยืนพื้นแล้วตอนนี้แล้วในอดีตที่ผ่านมาตัวยืนพื้นคือดอลลาร์ เป็นแกนหลักแล้วคนอื่นก็อัตราของคนอื่นก็จะเกาะกับเงินดอลลาร์เป็นหลัก
ใช่ครับ
ถ้าถ้าทรัมป์จะบอกให้ดอลลาร์มาลดค่าเนี่ย คนอื่นก็ต้องยอมให้ตัวเองแข็งค่า
อืม
มันมันต้องคือแต่คราวนี้ทรัมป์คงทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเพราะไปไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่พอใจหมดเลยสมัยก่อนเคยนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดห้าเคยก็เรียกว่า
ใช่
Plaza Accord ตอนนั้นอเมริกาเนี่ย ไปบอกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลักๆอีกสี่ประเทศ ช่วยทำให้ค่าเงินพวกคุณแข็งเทียบกับดอลลาร์หน่อยแล้วก็ทำจริงๆตอนนั้นเยนก็แข็งค่าขึ้นดอยช์มาร์กก็แข็งค่าขึ้นและอื่นๆแต่โลกสมัยนี้มันมีกระแสกระจายไปเยอะมากมันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือคู่ค้าสำคัญของอเมริกาคือจีนจีนเขาไม่ยอม ฉะนั้น
ครับ
ลดค่าเงินดอลลาร์อเมริกาเนี่ย มันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติ
อืมอืม
ยกเว้นว่าจะทำอีกอันหนึ่งที่ซึ่งคนจะไม่ได้นึกถึงแต่คนที่นึกถึงคนหนึ่งที่อเมริกาที่เขาเสนอเรื่องนี้คือนายโรเบิร์ตไลท์ไฮเซอร์ที่เป็นอดีตผู้เอ่อเป็นอดีตผู้แทนการค้าของสหรัฐคนนี้
ครับ
ระวังเอาไว้ถ้าคนนี้ได้เป็นรัฐมนตรีคลังของทรัมป์ถ้าทรัมป์ชนะเลือกตั้งอันนี้เรื่องใหญ่เลยเพราะเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเก็บภาษี คนที่ซื้อ เงินดอลลาร์หรือมีทรัพย์สินเป็นดอลลาร์ นึกนึกภาพนะครับ
อืม
คุณวร
ค่ะ
อืม
พงศ์ไปซื้อบ้านหรือลงทุนที่อเมริกา คุณวรพงศ์ไปซื้อหุ้นที่อเมริกา จะต้องเก็บภาษี เฉยๆเลย สมมติว่าเก็บสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละจะทำให้เงินดอลลาร์มันอ่อนค่าได้
อ๋
จริง
อืม
อครับ
ๆ แต่ลองนึกถึงว่าความปั่นป่วนมันจะปั่นป่วนกันแค่ไหน นะครับ แล้ว เขาเรียกว่า
อืม อ้างเรื่องการส่งออกเห็นว่าได้ว่าทรัมป์อ้างเรื่องการส่งออก
คือคือในใจของทรัมป์เนี่ยอยากให้ส่งออกของอเมริกาเท่ากับนำเข้าของอเมริกา
ใช่ใช่ครับ
เท่าไงตอนนี้มันห่างกันเยอะตอนนี้อเมริกาขาดดุลการค้ากระจาย
จริงครับ
นำเข้าเยอะกว่าส่งออกเยอะแยะเลยทำกันนึกง่ายๆโอเคทำยังไงอ๋อ ก็ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าซะมันก็จะเท่ากัน
อืม
นะครับ
อืม
แต่การจะทำดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยมันจะต้องอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงครับว่า <laughs> ถ้าจะทำจริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่แค่เก็บภาษีศุลกากร สำหรับการนำเข้าสินค้าที่อเมริกานะมันต้องเก็บภาษีการเป็นเจ้าของเงินดอลลาร์และทรัพย์สินเป็นดอลลาร์ทั้งหมด
ครับอืม
คนคนคิดไปแล้วนะครับคือโรเบิร์ตไลเซอร์เขาคิดแล้วเขาจะทำอย่างนั้น
ครับ
ต้องปั่นป่วนแน่นอนแล้วเอ่อมันจะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ย
อืม
ไม่เป็นเงินสกุลหลักของโลกซึ่งจริงๆอเมริกาได้เปรียบมากนะครับ ในการที่เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกคือเขาจะเหมือนกับ ภาษาฝรั่งเรียกว่า kill the goose that lay the golden egg นะครับคือไปฆ่าห่านที่ที่ให้ไข่ทองคำคุณ
อืม
เลยอ่ะนะครับการการการที่เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกนี่ทำให้อเมริกาได้เปรียบมหาศาล
อืม ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าทรัมป์ทำสิ่งพวกนี้เนี่ยทรัมป์จะทำลายตัวทำลายตัวเองทำลายเป็นเงินดอลลาร์แต่มันแต่มันจะมีระยะสั้นจะมีความปั่นป่วนมากเพราะคุณวรพงษ์เรานึกสิว่าแล้วเงินอะไรจะเป็นตัวแทนดอลลาร์มันไม่มี
ครับ
ยุโรปเศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะยังอ่อนแออยู่มากแล้วยังมี geopolitical risk คือเรื่องของยูเครน จีนก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็เล็กไปนึกออกไหมมันไม่มีครับเงินปอนด์
ที่ยังไม่รวมถ้าดอลลาร์อ่อนค่านี่ผมว่าพวกคริปโตคงแข็งค่าขึ้นอีกอ่ะ
คริปโตเนี่ย ในระยะสั้นคนอาจจะนึกอย่างนั้นแต่ผมยืนยันนะครับว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่นอกระบบ
อืม
อืม
แล้วอะไรที่นอกระบบแล้วไม่มีใครควบคุมได้แล้วไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยถามจริงๆเถอะ
ไม่
มันจะ
ครับ
ได้ยังไงแล้วจะเป็นตัวที่คนจะฝากผีฝากไข้ระบบการเงินของโลกจะไปพึ่งพาคริปโตเหรอ ถามจริงๆนี่ถามจริงๆมัน
อืมมันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นอืมอืม
แล้ว เราต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงที่ผ่านมาคริปโตเป็นที่ที่บางทีอาชญากร เขาเอาไปใช้ฟอกเงินใช่ไหม
อืมครับครับ
แล้วมันจะไปเป็นที่ที่จะไปใช้สำหรับการทำการธุรกรรมหลักๆของโลกโดยไม่พึ่งธนาคารกลางของโลก ได้จริงเหรอ
อืมใครจะไปถึงจุดนั้นยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับอืม
เวลาจะ enforce contract เกิดมีการเบี้ยวกันการโกงกันใครจะเข้ามา adjudicate หรือเข้ามาตัดตัดสินตัด ตัดสินความ มันมีคำถามไหมครับที่ต้องตั้งคำถามอยู่
อืมอืมอืม ครับครับ
ว่าภาพโดยรวมๆเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่อันตรายของทรัมป์จริงๆคือความเข้าใจด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันไม่ มันไม่ถูกต้อง นะครับ
อืม
ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องหลักอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะสำหรับคามาลาแฮร์ริสพรรคเดโมแครตหรือสำหรับพรรครีพับลิกันจริงๆก็คือที่อเมริกาเขามีหนี้สาธารณะ สูงมากและยังขาดดุลงบประมาณ สูงมากแล้วยังไม่มีพรรคไหนเนี่ยตั้งใจหรือรู้ตัวว่าต้องแก้ไขปัญหานี้และอันนี้จะเป็นปัญหาหลักปัญหาหนักสำหรับเศรษฐกิจ ครับอันนั้นคงต้องไปคุยกันกันวันหลังคิดว่าคงต้องไปคุยกันวันหลังอันนี้เรื่องเรื่องนั้น
อืม
นะครับ
ครับอืมอืมอืม แล้วเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นนโยบายเรื่องปากท้องนโยบายเรื่องของเอ่อในประเทศเป็นหลักอะนโยบายต่างประเทศอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นถูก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 อ้างอิงในการตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นครับ
ใช่ครับแต่ว่าในเชิงการเมืองนี่เราคุยในเชิงการเมืองเนี่ยคามาลาแฮร์ริสก็ต้องพยายามจะสร้าง ภาพขึ้นมาเขาว่าเขามี นโยบายเศรษฐกิจที่ ที่จับต้องได้มองเห็นได้ชัดเจนและแตกต่างจากจาก จากโจไบเดน นะครับมีบางอย่างที่เหมือนแต่ต้องมีบางอย่างที่เป็นของเขาผมคิดว่าเขาต้องทำอย่างนั้นซึ่งตามข่าวออกมาเหมือนกับว่าเขากำลังจะเริ่มพูดถึงเรื่อง
ครับ
care economy
อืม
เศรษฐกิจที่เอื้ออำนวยเศรษฐกิจที่ เอื้อเฟื้อนะครับเอื้อเฟื้ออะไรบ้างเอื้อเฟื้อเรื่อง health care นะครับคำว่า care นะใช่ไหม
ครับ
child care ดูแลเด็กเวลาเฉพาะอย่างนี้คนที่มีลูกอ่อนแล้วไปทำงาน ใช่ไหมครับ แล้วก็ family leave family care เนี่ยผมคิดว่าธีมจะออกมาเป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องของการการ การศึกษาอะไรเงี้ยคงจะออกมานะครับ แล้วก็การให้สิทธิ เพิ่มสิทธิเพิ่มสิทธิประโยชน์ของของแรงงานอย่างเช่นการมีสหภาพแรงงานผมคิดว่าเนี่ยธีมมันจะออกมาอย่างเงี้ยคือเป็นธีมของกลางเอียงซ้ายนะครับ แล้วแน่นอนพวกนี้
อืม
ลองดู
แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมาเก็บภาษีคนรวยคิดว่าธีม
ครับ
นะครับคนรวยคงต้องโดนเก็บภาษีของอเมริกาจะแตกต่าง
นี่ยังไม่รวมเรื่องที่ทรัมป์ไม่ค่อยสนใจเรื่องโลกร้อนถอนตัวออกจากองค์กรระหว่างประเทศอะไรอีกเยอะแยะเลยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับอันนั้นก็แต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของทรัมป์เพราะเรื่องของทรัมป์นี่เราจะรู้แล้วว่าเขาเขาคิดยังไงจริงไหมครับวันนี้ตอนนี้คนจะต้องมานั่งแล้วแล้วแล้ว เอ่อ แฮร์ริสเนี่ย คามาลาแฮร์ริสเนี่ยจะแตกต่างยังไงจะมีอะไรที่น่าสนใจผมคิดว่าคงจะออกมาในในทิศทางนี้ครับ
โดยเฉพาะจะแตก
ณเวลานี้อาจารย์
ค่ะ
ยังมั่นใจไหมฮะว่าแฮร์ริสจะชนะใช่ไหมณณวินาทีนี้นะยังไม่ว่ายังไม่รอดูดีเบตนะอาจารย์
ผมผมยืนยันเสมอนะครับว่าผมเสียงข้างน้อยผมคิดว่าทรัมป์ไม่ชนะผมคิดว่าเดโมแครตชนะ
แต่ถ้าเสียงข้างแต่เสียงข้างน้อยก็แปลว่าแพ้สิครับ <laughs> เพราะเป็นเสียงข้างน้อย
ข้างน้อยเพราะคนส่วนใหญ่เขาไปบอกว่าทรัมป์นอนมากันหมดแล้วครับผมก็ยังยืนยันว่าไม่นะทรัมป์ไม่นอนมาหรอกแต่คอยดูสินะครับ
อืม
ถึงขั้นแฮร์ริสจะพลิกชนะได้จากอะไรคะอาจารย์
เพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้สี่ข้อที่ผมบอกเมื่อกี้ในสี่
อ่า
ข้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอ่อทรัมป์ไม่ได้โดดเด่นเลยในทั้ง
อืม
อ่าค่ะ
โดดเด่นมีสองเรื่องคือ immigration กับเรื่องของเอ่อ inflation สองอันนั้นเรื่อง immigration ผมคิดในที่สุดแล้วมันสามารถที่จะกล้อมแกล้มไปได้นะครับมันจะมีเรื่องเรื่องภายในของเขาว่าจริงๆแล้วเคยเขาเคยจะผ่านกฎหมายที่จะคุม คุมเรื่องของ immigration แต่ทรัมป์บอกว่าไม่ให้ฝ่าย Republican ไปยอมตกลงกับ Democrat แต่เขาจะมาอ้างว่าเนี่ยทรัมป์แกล้งป่วนเองแต่ที่สำคัญเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งมันมีแต่แนวโน้มที่จะลงและเศรษฐกิจอเมริกามันก็ยังดูดีอยู่มาก
ครับ อืม
ฉะนั้นประชาชนจะรู้สึกว่าเอ๊ะอยู่กับโจไบเดนเนี่ยมันก็
ครับ
มันก็ไม่ได้แย่ลงมันดีขึ้นด้วยซ้ำโดยเฉพาะในช่วง สองสาม เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยครับอย่าลืมว่าเราเหลือเวลาอีกสามเดือนนะประมาณ
ใช่ใช่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทำโจมตีไม่ได้แล้วคือเรื่องปัญหาสุขภาพอันนี้ตัดทิ้งเลยนะเพราะตอนแรกนี้โดนโดนรุกเรื่องนี้หนักมากก็อาจจะทำ
ทรัมป์จะโดนรุกแทนเนี่ยครับทรัมป์เองบางทีก็พูดจาอะไรมันก็ฟังดูไม่เข้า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 ร่องเข้ารอยเท่าไหร่เข้ารอยเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับผม